สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มจะพาเข้าไปล่องห่วงยางกันที่หมู่บ้านปะปะกยอนะครับไปครับไปลุยกันครับนี่นะครับถึงแล้วครับจุดล่องแพห่วงยางนะครับโอ้โหดูครับ โอ้สดชื่นมากครับบรรยากาศ นี่ครับโอ้โหน้ำไหลแรงมากเลยครับนี่ครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> นี่ครับโอ้โหลำธาร นี่ครับ โอ้ โหบรรยากาศดีมากครับ แพห่วงยางนะครับ เดี๋ยวให้พี่ใจเป็นคนนำทางครับ <laughs> มาครับ เริ่มเลยครับ โอ้ดูครับ โอ้ นั่งแล้วครับลุยครับ โอ้ดีครับมีเชือกเหมาะเลยครับ โอ้พี่ใจนำทางเลยครับ ไปครับลุยครับ สดชื่นเลยครับ นี่ครับโอ้พี่ใจนำทางโอ้โหดูครับ โอ้โหมุมนี้งดงามครับ โอ้โห โอ้แต่มุมสวยจริง นี่ครับไปครับ
จองไอ้นี่ไหมต้นกลางอ่ะ
โอ้ โหแต่บรรยากาศร่มรื่นมากครับนี่ครับ โอ้นี่ครับสิงห์บอยสไปเดอร์แมนเลยครับ โอ้ <laughs> น้องบอลนอนเลยครับตอนนี้สวยมากครับมุมนี้ ไปครับไปครับไปครับมุมนี้โอ้ โอ้
มันไม่ทันแล้วอ่ะดิ มันเปลี่ยนภาพ
นี่ครับโอ้โหชิวเลยครับ โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากครับดูครับ ปล่อยให้ห่วงยางไหลไปเรื่อยๆชิวเลยครับ นี่ครับโอ้โห
ข้ามอยู่แล้วก็ไม่มีหนาม
โอ้โหลำธารสวยมากครับดูครับแล้วปล่อย ใจล่องลอยไปตามสายน้ำครับ นี่ครับโอ้โหนอนสบายเลยครับ โอ้แต่บรรยากาศชิลมากครับสวยมากครับ
ดูดิเหมือนแอปเปิลเลย
นี่ครับโอ้โห ชิลเลยครับ ถึงน้ำตกแล้วครับตอนนี้ โอ้ยป่ามาแล้วครับมาแล้วครับไปไป โอ้ โหจุดนี้มันเลยครับนี่ครับ ว้าวว้าว ว้าว โอ้ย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 ครับถึงบอยช่างต้อมไปนู่นแล้วครับ
นี่ก็เย็น นี่ก็ชื่อ
โอ้ยพลิกความไปหนึ่งครับ พลิกความไปหนึ่งครับ โอ้ย ยังไม่คว่ำครับยังไม่คว่ำครับสิงห์บอยคว่ำไปแล้วหนึ่งรอบครับ เอาครับต้อมมาไง
ลองเมื่อกี้ไอ้ตรง หินเมื่อกี้แหละ มัน
นี่ครับ
หนักเราเยอะมันเลย
ชิวเลยครับโอ้ดูครับนี่ครับมากับน้องบอลครับ <laughs>
รถวิ่งได้ มันไปขึ้นตรงนี้
สิงบอยว่าไง
ฮะ
ว่าไง
ยอด
สุดยอด ถ้ามีสาวๆมาด้วยนี่สุดยอดกว่า
ไม่ผมไม่ยุ่งเกี่ยว
อันนี้
เดี๋ยวหลังกล้องค่อยว่ากัน
โอ้มุมนี้งดงามครับ โอ้ชิวเลยครับช่างต้อมว่าไง
สุดยอด
นี่ครับโอ
ให้ลองอ่ะ
้ นอนสบายใจเลยครับ
โอ้ยตื้นตรงนี้ตื้น
นี่ครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับพลิกมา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 ครับไม่พลิกครับโอ้ นี่ครับไม่พลิกพอน้องบอลช่วยประคองอยู่ครับ โอ้ชิวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ คนละ150 บาท คุ้มมากครับล่องแพห่วงยางแล้วก็ มาล่องแล้วก็มีพี่ใจแล้วก็มีน้องบอลแล้วก็มี พี่แฮะอีกคนหนึ่งครับที่ว่าช่วยดูแลนะครับนี่ครับปลอดภัย 100% ครับแล้วดูครับอันนี้ครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่ครับ บอกได้ครับใครจะถ่ายกล้องยังไงบอกได้เลยครับเดี๋ยวมีพี่ใจกับน้องบอล คอยดูแลครับ นี่ครับโอ้ไปครับไปครับมาครับมาครับคืนนี้ปูด นี่ครับโอ้ยสดชื่นมากใช่นี่ครับคืนนี้คืนนี้คืนนี้ โอ้ยมาครับปูดปูดเข้าป่านี่ครับ มันเลยครับ โอ้ยงดงามครับ โอ้สวยมากครับเป็นลำธารที่สวยมากครับในหมู่บ้านปะปะกยอ โอ้ยนี่ว่าไงร่องนี้ว่าไงครับร่องนี้ว่าไงครับ ถีบถีบออกก่อนครับโอ้โห คว่ำไปแล้วหนึ่งครับ ไปครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ โอ้ นี่ครับพี่ใจมาแล้วครับ นี่สวัสดีครับ นี่ครับนี่คือปาปากายอแคมป์นะครับก็มากางเต็นท์นอนกันณจุดนี้ได้ครับนี่ครับ ครับผมนอนตรงนั้นเมื่อคืนนี้
เย็นดีไหมครับ
โอเคครับ โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูครับ ไม่ต้องห่วงครับมีทีมงานหมู่บ้านปะปากยอคอยดูแลครับมีพี่ใจมีนี่ครับมีน้องๆคอยดูแลครับ นี่ครับ โอ้แรงมากครับคืนนี้ นี่ครับ มาแล้วครับมาครับพี่ใจแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหสนุกมากครับ โอ้ย โอ้โหน้ำเย็นสดชื่นครับ แต่บรรยากาศดีมากครับตอนนี้
แล้วแต่ว่าเขาจะมีชุดอื่นเข้ามาเล่น้เขาก็เลยรอชุด
โอ ไฮไลท์ครับดูคลื่นน้ำครับโอ้ยเป็นแอ่งเลยครับเป็นแอ่งเลยครับว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ ปูด โอ้ยไปแล้วไฟแรงเลยครับตอนนี้ดูครับดูน้องบอลไปแล้วครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยชิวเลยครับ โอ้ยสดชื่นครับสดชื่นครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับ โอ้ย สดชื่นมากๆครับ โอ้ปล่อย ไหลไปตามลำธารแล้วครับตอนนี้ ไม่อันตรายนะครับปลอดภัยครับมีทีมงานคอยดูแลครับแล้วก็น้ำเย็นสดชื่นครับแล้วก็น้ำไม่ลึกครับมาอีกคืนหนึ่งครับนี่ครับมาอีกคืนครับคืนนี้ ดูจากเสียงครับโอ้ยต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับนี่ครับคืนนี้ว่าไงคืนนี้ว่าไงปืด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 ครับโอ้ย ใช้เวลาการล่องห่วงยางนี่ก็ประมาณสัก40 นาทีได้ครับถ้าเกิดว่าเร็วๆก็ครึ่งชั่วโมงครับ
นี่ใกล้แล้วดีเนี่ย
โอ้เราต้องไปขึ้นตรงสะพานเหล็กอะ ในหมู่บ้านอะ นี่ครับ
น่าจะใกล้แล้วแหละใช่ไหม
ก็แคมป์ตรงแคมป์อะครึ่งทางอะนี่ครับทำงานเหนื่อยๆมาแล้วมาได้แบบนี้ก็สดชื่นครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ชิลเลยครับ โอ้สดชื่นมากๆครับ จุดนี้อีกหนึ่งคืนครับ
จะรอดหรือจะล่วงนะ
มาครับจะคว่ำไหมครับจะคว่ำไหมครับโอ้โหโอ้โห
เอ๊ะตรงนี้เหมาะ
โอ้โห โอ้ยโอ้โห นี่ครับ
คนอื่นนะ
นี่ครับ
มันเวอร์นะเวลามันควบคุมอะไรไม่ได้อะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับล่องนี้ล่องนี้ครับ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 
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยจับมันให้ดู
โอ้โห
นี่เลย
โอ้โหมุมนี้โอ้โหงดงามมากครับมุมนี้
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมเข้าข้างไหม
โอ้โหสวยงามครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก1 ถึง 2 โค้งครับใช้เวลาเกือบ40 นาทีได้ครับ
เดี๋ยวจะอีกระดับแล้ว
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหนี่ครับปล่อย ใจไหลไปกับสายน้ำครับ
นี่
ขึ้นก่อนจบครับว่าไงครับคืนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ย อะไรครับโอ้ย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 เข้าร่องเลยครับตอนนี้
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเอา
นานครับ นานครับผลักกันไปครับ แล้วสิ่งบอยคว่ำไม่รู้กี่รอบแล้วครับ
ไม่ยอมมา
โอ้โหอันนี้ ครับอันสุดท้ายครับ โอ้ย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 ผลักมาแล้วครับไปแล้วครับแอ่งสุดท้ายโอ้แอ่งนี้โอ้ยไฮไลท์เลยครับโอ้ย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 เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปครับ โอ้ยอันสุดท้ายโอ้ยอันนี้มันเลยครับนี่ครับโอ้ จบครับถึงแล้วครับโอ้โห สดชื่นครับเป็น40 นาทีที่สุดมันครับดูครับทริปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ใจน้องบอลแล้วก็พี่แฮะมากๆครับที่พามาล่องห่วงยางครับ สดชื่นครับ นี่ครับ จุดทางขึ้นก็อยู่ตรงสะพานเหล็ก ในหมู่บ้านนะครับก็จบทริปล่องห่วงยางที่หมู่บ้านปะปะกยอครับก็คนละ150 บาทครับ โอ้ยสดชื่นมากๆครับคุ้มค่าครับ งดงามครับวันนี้ก็สวัสดีครับ